ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะเป็นความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานนี้เรารายงานไปว่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงที่จังหวัดเลยปิดชั่วคราวก่อนนะคะเพราะว่ามันเกิดเหตุเรื่องของช้างป่าไปทำร้ายนักท่องเที่ยวจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะก็คือมีการประกาศปิดวันนี้เป็นวันแรกแต่ว่าก็จะต้องมีการทยอยนำนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ติดค้างอยู่บนภูกระดึงคือเขาขึ้นไปเที่ยวก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องพาลงมา 889 คนค่ะสืบเนื่องมาจากอย่างที่บอกกันเนาะช้างป่าไปทำร้ายนักท่องเที่ยวเสียชีวิตนะคะซึ่งทางด้านของท่านอดิศรเหมธานนท์ค่ะท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็บอกว่ามีการประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ที่พักแรมในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงทุกแห่งเป็นการชั่วคราวนะคะซึ่งผลจากการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบบริเวณโดยรอบยังพบช้างป่าตัวนี้วนเวียนอยู่ในเส้นทางตามแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเขาจะไป ชมความสวยงามของธรรมชาติกันแล้วตอนนี้ลักษณะของมันเหมือนกับตกมันเลยซึ่งภาพเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นไปนั่นคือการที่เจ้าหน้าที่ทยอยนำนักท่องเที่ยว 889 คนลงมาจากภูกระดึงค่ะซึ่งวันนี้มีการปิดแล้วนะคะจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติโดย 8 โมงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้นำนักท่องเที่ยวลงมาค่ะรวมถึงลูกหาบอีกกว่า 20 ชีวิตนะคะมีเจ้าหน้าที่อุทยาน 40 นายดูแลความปลอดภัยให้ซึ่งคาดว่าเมื่อช่วง 4 โมงเย็นที่ผ่านมาก็จะทยอยนำนักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกหาบลงมาได้ทั้งหมดแล้วก็อย่างที่บอกว่าปิดตั้งแต่วันนี้เป็นการชั่วคราวหากนักท่องเที่ยวคนไหนที่มีการจองที่พักไปแล้วต้องการที่จะขอเงินคืนนะคะก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วย
ครับ
ส่วนเจ้าช้างป่าที่ไปทำร้ายนักท่องเที่ยวเสียชีวิตมันเป็นช้างตัวผู้ค่ะชื่อว่าพลายงาหวายถ่างมันเป็นช้างที่หูข้างซ้ายของมาจะพับนี่มีรูปให้ดูด้วยนะตัวใหญ่มากอะคุณผู้ชมหูซ้ายมันจะพับลงมาเล็กน้อยนะคะงาข้างซ้ายจะยาวกว่างาข้างขวาแล้วตอนนี้ที่ขมับของมันเนี่ยเริ่มมีอาการบวมนั่นแสดงว่ามันกำลังตกมันเพราะฉะนั้นอันตรายนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า ช้างตัวนี้มันเป็นช้างที่ถูกเพื่อนๆของมันขับออกจากโขลงมันเป็นช้างเกเร
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการเรียกว่าสำรวจนะช้างป่าในพื้นที่โดยรอบโซนท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะมีการควบคุมผลักดันช้างตกมันจัดชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าพร้อมอุปกรณ์ยานพาหนะโดรนเนี่ยคือเนี่ยให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นี่คือบรรยากาศวันนี้
ค่ะ
ที่นักท่องเที่ยวทยอยลงจากภูกระดึงนะคะ มีการคาดการณ์บอกว่าถ้าเกิดจะเปิดอีกครั้งเมื่อไหร่เพราะว่าแน่นอนแหละตอนนี้มันช่วงท่องเที่ยวเนาะมันปลายปี่แล้วนะหลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะรู้จะเปิดทันปีใหม่หรือเปล่า
ใช นั่นน่ะสิ
คาดการณ์ว่าน่าจะเปิดให้ได้เนี่ย ช่วงก่อน 25 ธันวาคมแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันที่
อืม
16 ธันวาคมนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง และเดี๋ยว 16 นี่ก็คือจะเคาะเลยว่าเอ๊ะ 25 เนี่ยจะเปิดได้ไหม จะสามารถเปิดให้ทันก่อนช่วงหยุดยาวปีใหม่หรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะแต่ก็ฝากย้ำนะคะถ้าหากว่าท่านใดที่มีการจองที่พักไปแล้วค่ะแล้วก็ต้องการจะขอเงินคืนสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ